สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาลงท่อสูบน้ำนะครับ กับทีมงานนะครับคุณพนมนะครับท่อซิ่งครับบ้านแพ้วครับ มาครับวันนี้ มาลงท่อบ่อปลาสลิดนะครับ นี่ครับมองซ้ายมองขวาครับมองท้ายครับท้ายจะติดหรือเปล่าครับขึ้นสะพานนะครับ ค่อยๆขึ้นมาครับเรื่อยๆครับ นี่ครับโอ้โหคนถ่วงหัวท่อนะครับไม่ถ่วงไม่ได้นะครับหน้าลอยนะครับไม่งั้นจะทำให้ท่อยกล้อได้นะครับ ครับเรื่อยๆเนิบๆครับเกียร์หนึ่งนะครับเดินท่อเกียร์หนึ่ง ค่อยๆเดินเข้ามานะครับ ครับคนถ่ายก็ซูมใหญ่เลยครับค่อยๆลงนะครับหลังจากนั้นนะครับเดินเข้ามาข้างในนะครับ
อ๋อบ่อนี้เหรอ
เป็นบ่อปลาสลิดนะครับ นี่ครับ
โหมือสั่นเจ้าพ่อ
เดินเข้ามาครับลงมาแล้วครับเด็กหัวท่อครับ
บ่อไหนครับพี่บ่อนี้เหรอ
คุยอะไรกันวะครับอ๋อชี้ตรงนี้ครับ
เฮ้ยต้องใช้ปากต่อป่ะเนี่ยพี่
ลงตรงนี้ ตรงนี้ ก็ทำการนะครับปลดเพลา
ปั๊มซื้อน้ำมาอยู่ในรถว่ะแต่ไม่ได้ซื้อน้ำเปล่ามาให้พี่ยามลืมว่ะพี่ยาม
ปลดไฮดรอลิกนะครับ อืม เป็นไงครับบรรยากาศ ทีมงานนะครับทีมงานคุณพนมท่อซิ่งนะครับสนใจติดต่อครับซ่อมท่อโมท่อครับ
ลืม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 สนิทเลย นี่ไงน้ำเปล่าเยอะแยะเอ้า โอ้โหเอ้ย
ติดต่อได้ครับเบอร์เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ ดูครับอืมเป็นไงครับ ใส่กอนะครับ คุยอะไรกันนะ จะลงท่าไหนครับคุยกันครับเริ่มทะเลาะกันเองนะครับ เรียบร้อยครับ ใส่กอใส่อะไรเรียบร้อยครับทำการบิดนะครับจะบิดท่อลง บ่อนะครับ นี่ครับ ค่อยๆครับ ช่างนะนะครับอ๋อติดเครื่องนะครับเป็นไงควันตึงๆนะครับ เดินเรื่อยๆครับ ต้องถอดรองเท้าครับนะครับไม่งั้น ไม่หมานไม่หมาน นะครับรอครับรอลมครับตอนนี้ บิดแล้วครับบิดแล้วครับ อืมบิดแล้วครับค่อยๆบิดครับทีละนิด บิดบิดแล้วครับ อืมเป็นไงครับโอ้โหทีมงานครับ มืออาชีพครับ อืมเป็นไงครับเล็งไงครับเล็งไงครับ เล็งหลุมว่าจะตรงบอมไหมครับเรียบร้อยครับ ปลดเกียร์ เทสน้ำนะครับลองน้ำครับไล่เข้ามาเอาหน่อยครับท่อจอดนานนะครับผม เอาครับเล็งนะครับ อันนี้ก็ถึงไป
เห็นบัมปะเนี่ยเห็นบัมแน่เลย
การถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายรูปครับอ๋อไม่ใช่ครับน้ำไม่ได้ออกแค่นี้นะครับอันนี้แค่เสิร์ฟๆนะครับ ดูครับนี่ครับ ที่ออกมาคือน้ำขี้โคลนนะครับเพราะว่าท่อ ลงถึงก้นบ่อนะครับน้ำขี้โคลนต่างๆโชว์หน่อยครับ ลงแล้วต้องโชว์ครับ ไล่เขม่าไปหนึ่งทีโชว์ไปหนึ่งทีนี่ครับเอาละครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ เล็งครับอือควันตึงๆนะครับอืมนี่ครับอืมไงครับ อู่เด็กดอนนะครับ ต่อมาอู่นี้ดูครับเร่งแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเออนะครับเนี่ยครับ ขนาดเร่งแค่แป๊บเดียวนะครับ ดูครับดูครับ โอ้แป๊บเดียวครับ เต็มบ่อนะครับ บ่อพักน้ำนะครับ อืมเป็นไงครับ แป๊บเดียวครับ
เร่งอีกได้เปล่าพี่แอมพี่แอม
ดู
เร่งอีกหน่อยได้เปล่า
ควันโชยๆนิดๆนะครับ
เร่งอีกหน่อยหมดยัง
โอ้โหเป็นไงครับ
ฮะ
สนใจนะครับ ติดต่อท่อสูบน้ำนะครับ
เร่งอีกหน่อยได้เปล่า ฮะ
ทักมาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์เลยครับ นี่ครับเดินเครื่องเบาๆครับแรงไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่
แรงเดี๋ยวมันไปแทงคานอีกฝั่ง
เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
ดินมันจะสไลด์ลงมานะครับ นี่ครับ ใครอยากชมอยากดูตอนไหนครับ ทักใต้คอมเมนต์นะครับ เอามาให้ชมกันตึงๆเลยครับ